ตอนนี้เราตื่นเช้ากำลังจะเข้าไปที่หมู่บ้านมูเซอร์แล้วนะคะอ่ะพวกเรา พวกเรา สู้ไหม ไปกัน
อ่อยๆยังไงไม่รู้อะ
เซิร์ฟเวอร์ เออ เสียงยังไม่พร้อมนะ
เลี้ยวซ้าย
ทางเข้าดอยม่อนจอง บ้านมูเซอร์ยินดีต้อนรับ นั่นแหละขับเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะเห็นลาน
อีกหกร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เออ นั่นแหละมันจะเป็นลานแล้วมันก็จะมีของขาย อุ้ยหมู่บ้านชาวเขา น่ารักนะ
มันไปอีกใช่ไหมครับ
ไกลไหมอยู่ตรงไหนถามเขา
อ๋ออยู่ข้างหน้า อ๋อ
อ๋อเราคิวแรก
โอ้ชิบหายแล้ว
<laughs> คิวแรก
นอนที่ ใช่ครับ
ค่ะ คิวแรก อืมข้างหลัง เออ
นี่
นี่เรามาถึงแล้วนะคะ จุดขึ้นรถโฟร์วิวค่ะ เออ ร้านยังไม่เปิด โอ้นี่ห้องน้ำใช่ปะศูนย์บริการนักท่องเที่ยว นี่มีป้ายอยู่ข้างหน้าเราพอดี ตอนนี้เรามารอขึ้นรถโฟร์วิวนะคะ ที่หมู่บ้านมูเซอร์ค่ะ เตรียมขึ้นดอยม่อนจอง ว้าว นี่ นี่ <laughs>
หนาวครับ อ๋อเขาเตรียมลงใช่ไหมสำหรับวันนี้คือผมแก๊งแรกเลยใช่ไหม
อ๋อ
แก๊งแรกเลยพี่
<laughs>
เป็นไง
เยี่ยม
เหมาเขาด้วยหกคน
<laughs> มีควันนะ อึด
พี่ด้วย
มานี่
ออกไปอีกแน่หัวหัวจู้เลย เย้ ไปกัน
เย้
หมากัดมือ
เอา เรากำลังเดินไปกินข้าวกัน เติมพลังกันก่อน ตอนนี้เรามาถึงกี่โมงเออกี่โมงละ
หกโมงเจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงครึ่ง กินข้าวกันก่อน อุ๊ย น่ากิน ไม่ ข้าวของเราวันนี้หมูกระเทียม ได้เหล้าบ๊วยกลับบ้าน ร้อยห้าสิบบาท เขาบอกเหล้าบ๊วยที่นี่เด็ด กี่โล ฮะสิบเอ็ดเลยเหรอ เป็นโลเลยเหรอ ลุย อันนี้เรากำลังจะเตรียมขึ้นโฟร์วิวไปจุดเริ่มเดินนะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าค่ะ ประมาณกี่โลคะพี่
สองโล
สิบสองโล <laughs> สิบสองโล
ออกครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับเต็มที่
ลุย
แข็งแรงจ้าแข็งแรง
เราก็บอกเขา
แข็งเดียวด้วย
แข็งแรงเออ
เดียว
ตอนนี้มีแค่พวกเรา
วันนี้
ใช่ ในลงทะเบียนเมื่อกี้ยังไม่มีใครเลย มีแค่พวกเรานอกนั้นของวันเมื่อวาน
คนละสามป่ะ
ไปกัน
เอาเอกสารเอาไว้ไหนอะ
เอกสารอยู่ไหนอะหน่อย
กระเป๋า
เอาใคร
อยู่ในรถ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ เออเออ
คนก็จับเสาไฟหัก สุดแล้วหักหลายต้นด้วย บางเอาไว้ให้
เดี๋ยวไปส่งแม่ส่งหลานเนี่ย อันไหนลำบาก ล่องล่อง ลงยาวๆ
โอ้
ลงไปเลยหัวทิ่มไปเลย
ถึงยัง ถึงแล้วตอนนี้จุดเริ่มเดิน
ตอนนี้เก้าโมงยี่สิบนาทีนะคะ จุดเริ่มเดินค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะถึงกี่โมงนะคะ ไปกันต่อค่ะ ตอนนี้มีแต่แก๊งเรา <laughs> ถ้าเรามาถึงเช้ากว่าเพื่อน อุ้ยขากลับจะได้ขึ้นเนิน
โอ้ มี ช้างร้องด้วย เนี่ย
ย้ายออกมาพี่ดู ลุย ลุย
สวัสดีครับ ใกล้ถึงหรือยังครับ
ยังค่ะ
ยัง
โอ้โห กี่กิโลคะ โห สู้ๆค่ะ ลุย
หนูหน่อยทำอะไรอะ
ถอดเสื้อละร้อนไม่ไหว ร้อนไม่ไหวจ้ะ เต้ตรงนี้วิวสวยมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เต็งเราลงทางนี้ได้ไหม
ลงเลยเหรอ
ที่ไหนวะ
แล้วเราต้องไปนอนตรงที่ผาหัวสิงหรือว่า
ตรงลานกลางเต็นท์จะถึงก่อน
ข้างล่างเนี่ยแหละพี่
เราต้องเอาไปกางเต็นท์กันก่อนแล้วค่อยตอนเย็นค่อยเดินไป ตอนนี้เรา
เราเลย ครึ่งทางมาแล้ว
อากาศ
ไป
ไปกันต่อ เฮ้ สวัสดีค่ะ ใกล้ถึงยังคะ
อีกใจเดียว
เย้ ไปกันต่อ
โอเค
ก็ใช้กัน ห้าโมงยี่สิบถึงเนินหมาหอบค่ะ สองชั่วโมงแล้ว โอ้ยวิวสวย มาถึงเนินหมาหอบ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ สองชั่วโมงพอดีค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ลุย ลุย เย้ ไปกันต่อ
อ่ะเรากำลังจะเดินไป จุดกางเต็นท์ของเราต่อนะครับ
นี่ยังไม่ถึงที่กางเต็นท์เลย ถึงที่กางเต็นท์แล้ว กี่โมงแล้ว
สิบเอ็ดโมงสี่สิบหก
ว้าว
ไป
ไปลุย เดินมาตรงนี้เกือบครึ่งชั่วโมง ยี่สิบนาที เอา เอา เดินลองเต็นท์ แตงแฟนลองเต็นท์คุณเต็นเอาไว้ เปิดเพลง
จะมาก่อตรงเนี้ย
ขาขากลับเราเดินจากผาของสิงห์เก็บมาเรื่องนี้
มาจากทางสเต็งนั่นก่อน
แล้วเดินที่เดิน
ปลามันอยู่สูงหมายถึงปลาอยู่สูงสูงนี่ยอดอยู่นี่ นี่ก่อน อีกฝั่งหนึ่ง มันลูดลง เป็นเนิน เออ นี่ของเขา เขาแบ่งได้นิดหน่อย เออ
ต้องถึงไปไหน ห้าโมงกว่า
ช้าบอก
เลือกเอาหรือข้างพี่ก็ได้นะ
หกโมงกว่าเลย
ตรงไหนก็ได้ได้หมด
เอาไหน
ตรงนั้นก็ได้ บ่ายสอง ยี่สิบ ว้าเรากำลังเดินขึ้นยอดกันนะคะ เดี๋ยวรอสาวๆเขาไปเยี่ยวกัน ให้โอกาสสาวๆไปเยี่ยวกัน
เบาลงไป
กำลัง เรากำลังเดินไป สนามกอล์ฟช้าง
ครับ เจอช้างไหม
อย่าง ยอดหัวสิง กิ้ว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  เอ้ย เย้ หัวสิง ไปกันต่อ ถึงแล้วผาหัวสิง แบบใกล้ๆค่ะ โห เร็วจะถึงยอดแล้วค่ะ นี่ทางขึ้นยอด ช่ำๆ เย้
สาม
ไปกันต่อ
เรื่อยๆผมว่าเรื่อย
<laughs> เรากำลังลงเนินแล้วนะคะตอนนี้
ม้วนหน้าลงไปเลยพี่น้อย ปุ๊บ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 
เออ โอ้ เลิศ สู้ พวกผู้ชายมันดื้อ ตอนนี้เราเดินกลับลงมาแล้วนะคะ เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่ สนามกอล์ฟช้างนะคะ <sighs> สุดๆ ลุย
ข้าวเย็นของเรา หกโมงครึ่ง ทำอะไรครับ
เก็บของค่ะ เก็บของ
เดี๋ยวไปซื้อของก็ได้ เดี๋ยวเขาดัดแจก
ดาวร้อนพี่ยอดอะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับกันแล้วนะคะ กี่โมงแล้ว
แปดโมงแปดนาที
นี่
เลิกงามยามดี
ลุย
ไปอีก ไปอีก
หยุดแล้วมันหอบตายแล้วเลย
ไปอีก
โทรศัพท์เมียกูร่วงแล้ว
ไปอีก
ใช่ไงไม่ร้อนไง ไม่ร้อน สบายสบายแล้วโอ้โหเมื่อวานไปบ่ายสองนอน
แล้วนู่นก็ได้นะ
เออเดินตรงพี่น้อยแหละ มา
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มือมือบายบาย
ตอนนี้เรา
สิบโมง
มาถึงจุดขึ้นรถโฟร์วีลแล้วนะคะ สิบโมงเท่าไหร่แล้วคุณแดง
ครึ่ง
สิบโมงครึ่งจริงเปล่า
ใช่
สองชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมงครึ่ง เฮ้เลิศ
โชคดีนะครับ
ที่หมู่บ้านนะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่หมู่บ้านกันแล้ว นั่งรถมาถึงกี่โมง โอ้เกือบเที่ยงเนาะ ห้าโมงห้าสิบ